ก็เข้ามาแล้วกดไปที่ Rich menu นะคะ แล้วก็กดสร้างใหม่ กดเลือก Template แล้วก็กดคำว่าใหญ่นะคะ แล้วก็เลือกตัวนี้นะคะ คลิกไปเลยค่ะ กดเลือกเลยนะคะ ทีนี้เราก็ไปเลือกรูปภาพ เลือกรูปนะคะ ก็เอาตัวที่เราบันทึกไว้นะคะ แล้วก็ขยายให้มันเต็ม ขยายให้มันเต็มกรอบแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปกดเลือก Template กดต่อไปนะคะกดต่อไป กดต่อไปเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็มาเลือกประเภท A ก็เป็นลิงก์ แล้วเราก็เอาลิงก์มาแปะนะคะ ซึ่งลิงก์อันนี้เปิ้ลก็จะเอาไว้ที่โน้ตนะคะ อันนี้เปิ้ลก็กลับมาที่โน้ตนะ แล้วก็เอามาแปะเลย ก็จะเป็นตัวลิงก์ของ แอป Doctor A to Z นะคะ ปรึกษาหมอออนไลน์นะคะ แล้วก็กดคัดลอก แล้วเราก็มาวางได้เลยนะคะ สำหรับลิงก์ B ลิงก์ เดี๋ยวก่อนไปนะคะ ใส่ป้าย action ก่อนค่ะ ก็ใส่เข้าไปเลยว่าเราอยากจะใส่ว่าอะไร Apple ก็จะใส่ว่าโทรเลยนะคะ แล้วทีนี้มาลิงก์ B นะคะ เราก็ไปเลือกที่ลิงก์แน่นอนค่ะ ก็คือลิงก์ Market เวชภัณฑ์ที่ได้สมัครไว้นะคะ อันนี้ Apple ก็จะกลับไปที่โน้ตเหมือนเดิม แล้วก็ไป Copy ลิงก์มาใส่ลิงก์นะคะ Copy Note นะคะ กดคัดลอกนะ คัดลอกลิงก์นะคะ แล้วก็ กดเข้ามาที่ Line Official Account ของเราก็จะอยู่หน้าเดิม แล้วก็กดวางเลย อย่าลืมใส่ป้าย Action นะคะ Apple ก็อาจจะใส่ว่า shop เลย shop now อันนี้คือแล้วแต่เรานะคะ แต่มันจะไม่โชว์ แต่มันต้องใส่ มันจะไม่โชว์ แต่มันต้องใส่นะคะ ทีนี้พอ ช่อง D ช่อง D กับช่อง C นี่คือเราจะใส่ข้อความหรือว่าจะใส่อะไรก็ได้นะคะ ลอง test ดู อันนี้ Apple ทำให้ดู Apple อาจจะใส่คำว่า สอบถามนะคะ คำว่าสอบถาม หรือคำว่า อะไรก็ได้นะคะ หรือว่า จะใส่ลิงก์ที่เป็นลิงก์เวชภัณฑ์ก็ได้ หรือว่าจะใส่ Facebook ของเราก็ได้หมดเลยนะคะ อันนี้สมมุตินะคะมีของไหมทีนี้นะคะ เราก็มาเลือกลิงก์ D เราคลิกว่าไม่กำหนดก็ได้นะคะ C ก็จะไม่กำหนดก็ได้นะ แล้วแต่เรานะคะ เสร็จปุ๊บเราก็กดต่อไปเลย ถ้าเราโอเคแล้วเราก็กดต่อไป แต่อันนี้ Apple เปลี่ยนใจ <laughs> Apple มาเลือกที่ลิงก์นะ Apple ก็อาจจะใส่เป็น ลิงก์ของเวชภัณฑ์ลิงก์เดิมนะคะ เราก็มา Copy คือถ้าเราใส่ลิงก์ไหนอะค่ะ มันก็จะเชื่อมเข้าไปที่ลิงก์นั้นเลยนะคะ แล้วเราก็ paste นะคะ วางมันคือทำทุกอย่างเหมือนเดิมเลยนะคะ ทีนี้ก็มาใส่ป้าย action นะ ก็อาจจะเขียน สอบถาม ถามเลยก็ได้แล้วแต่เรานะคะ ทีนี้เราก็มาตั้งชื่อให้เขานะคะ ว่าจะให้เขาชื่อว่าอะไรApple ก็อาจจะเป็น test อันนี้ Apple ทำให้ดูเนาะ ก็อาจจะเป็น test เราจะตั้งชื่อว่า Rich menu ก็ได้นะคะ แล้วแต่เรา ทีนี้วันที่เขาถามว่าวันที่ที่จะให้แสดงเป็นวันไหน Apple ก็ทำเมื่อวานนะ Apple ก็ตั้งเป็นวันที่ 9 เลยให้แสดงเลยนะ ทำตอนเที่ยงคืนนะคะ แล้วก็ผ่านไป 1 ปี ซึ่งอันนี้แล้วแต่เรานะคะ แล้วแต่เรา แล้วเราก็กดบันทึกได้เลยนะคะ โอเค ทีนี้เราก็มาดูว่า Rich menu ที่พร้อมใช้งานขณะนี้ อันนี้คือเราตั้งเวลา เพราะว่ามันก็จะ delay ออกไปนิดนึงนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะ โอเค